มาถึงคอลัมน์สุดท้ายของเรากันบ้าง เป็นคอลัมน์ที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะแล้วก็รอคอยกันทุกวันเลยนะครับ ก็คือเป็นคอลัมน์ในคนปลายซอยนะครับนะจากนะฮะคุณเปลวสีเงิน คอลัมนิสต์อาวุโสของหนังสือพิมพ์ thaipost นะครับคุณผู้ชมนะวันนี้ป๋าเปลวของเรานะครับนะฮะพาดหัวขึ้นมาเลยว่าแหวะอกดูใจประยุทธ์นะก็คงจะไม่ได้พูดถึงใครแล้ววันนี้พูดถึงคุณประยุทธ์แน่นอนนะครับนะฮะก็นะฮะคุณเปลวสีเงินนะฮะเริ่มต้นบทความนะครับว่าผมฟังพิธีกรโทรทัศน์ช่องหนึ่งเขาพูดว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเชียงใหม่เป็นพื้นที่เสื้อสีแดงแล้วนายกลงไปทำไมค่าใช้จ่ายของบ้านผู้สูงอายุขออภัยนะครับนะทำเอาผมขนลุกนะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้เขาคิดกันอย่างนี้แล้วหรือแม้กระทั่งผู้จัดรายการข่าวโทรทัศน์ทำให้นึกถึงทักษิณตอนเป็นนายกไปนครสวรรค์เมื่อปี 48 บอกกับชาวบ้านว่า ผมตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมจังหวัดไหนมอบความไว้วางใจให้เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษแต่เราต้องดูแลคนทั้งประเทศด้วยแต่เวลาจำกัดขอเอาเวลาไปจังหวัดที่เราได้รับความไว้วางใจมากเป็นพิเศษจังหวัดที่ไว้วางใจเราน้อยต้องเอาไว้ทีหลังนะอันนี้เป็นคำพูดของคุณทักษิณนะครับนะฮะเมื่อสมัยก่อนนะครับเมื่อปี 48 นะครับ คุณเปลวบอกว่าตอนนั้นผมหลงเข้าใจมาตลอดว่าคิดแบบนี้คือคิดริยำของผู้นำที่คิดต่ำนะครับเป็นนายกจะคิดแบ่งแยกประเทศแบ่งแยกประชาชนบริหารงานโดยใช้ประโยชน์ที่พรรคตัวเองจะได้จากการเลือกตั้งเป็นผลตอบแทนเป็นเกณฑ์จังหวัดมึงไม่เลือกพรรคกูงั้นก็รอไปเถอะกูจะไปดูแลเอางบไปลงในจังหวัดหรือในพื้นที่ที่เลือกพรรคกูก่อน แบบนั้นมันคิดของคนเป็นหัวหน้าซ่อง ไม่ใช่คิดของผู้นำประเทศนอกจากคับแคบสกปรกเห็นแก่ตัวแล้วซ้ำยังบอกถึงอาฆาตแค้นประชาชนที่ไม่เลือกผู้สมัครพรรคตัวเองเป็นสส ซึ่งคนที่ไม่ต่ำสัตว์จริงๆเขาจะไม่คิดอย่างนั้นนี่เป็นความเข้าใจของผมเรื่อยมาและก็คิดมาตลอดด้วยว่าคิดแบบทักษิณ คงสิ้นเชื้อสิ้นพันธุ์ไม่มีใครลอกลายไปใช้คิดใช้ทำอีก ก็เพิ่งนี่แหละ เพิ่งได้ฟังพิธีกรนักจัดรายการข่าวเขาวิพากษ์ด้วยทัศนคติแบ่งแยกนายกลงไปทำไมเชียงใหม่เป็นพื้นที่เสื้อแดงขาว เคยได้ยินนายกประยุทธ์พูดหลายที่ว่า ผมเป็นนายกของคน70 ล้านผมรักทุกคนทำงานเพื่อพวกเราคนไทยทุกคนฟังเผินๆก็ว่านายกปากหวาน แต่เมื่อไล่เรียงการไปลงพื้นที่ในแต่ละพื้นที่ของนายกและเมื่อนำคำพูดทักษิณมาเทียบพื้นที่ไหนเลือกพรรคเราไปช่วยก่อนที่ไม่เลือกพรรคเราเอาไว้ทีหลังก็จะเห็นมนุษย์กับอมนุษย์ระหว่างพลเอกประยุทธ์กับทักษิณในบทบาทผู้นำบริหารประเทศผู้มีประชาชนอยู่ในหัวใจในการทำหน้าที่บริหารประเทศคือนายกประยุทธ์ผู้มีจิ้งจอกอยู่ในหัวใจ ในการทำหน้าที่บริหารประเทศ คืออดีตนายกทักษิณทุกสื่อ ตอนนี้ตีความทุกตีนก้าวของนายกไปทางหาคะแนนนิยมเพื่อเลือกตั้งหมด และทุกสื่อก็ลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่า พลังประชารัฐขาลงเสื่อมแล้ว นายกประยุทธ์ 8 ปีไม่เห็นมีอะไร คนเบื่อแล้ว ถ้าตาไม่บอดก็คงใจบอดกันเป็นส่วนใหญ่ ผมว่านะ จึงมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างอนาคตประเทศ และการพัฒนาเศรษฐกิจสังคม พื้นฐานรากหลายๆด้าน ส่วนเรื่องเบื่อ อันนี้เป็นเรื่องปกติทางการเมือง ดีเลวไม่ใช่ตัววัด แต่อะไรที่อยู่นานจำเจมันเบื่อ นี่เป็นตัวจริตสังคม ธรรมชาติมนุษย์ชอบเปลี่ยนแปลง เบื่อเก่าชอบใหม่ แม้กระทั่งสามีภรรยาใหม่ๆแกะจากกันแทบไม่ออก นานๆไปก็แยกเตียงแยกห้อง บางคนถึงขั้นแยกบ้านไปเลย แต่ผมสังเกตว่าในความรับผิดชอบของผู้นำบริหารประเทศ ที่เดินทางไปนายกมุ่งงานในพื้นที่ไม่ได้มุ่งหาเสียงเป็นหลัก และไม่เคยเห็นว่าท่านไปในลักษณะจังหวัดนี้นั้นพื้นที่เราพื้นที่เขาในทางการเมือง 70 ล้านคนคือคนในอ้อมแขนของท่านนายกไม่เคยแบ่งแยกประชาชนไม่เคยมองประชาชนที่เห็นต่างเป็นศัตรูและไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเบื่อที่จะแก้ปัญหาในทางคลายทุกข์เพิ่มสุขให้ประชาชนเลย ต้องยอมรับกันแฟร์ๆนับแต่พลเอกประยุทธ์นำบริหารประเทศตั้งแต่กลางปี 57 จนถึงวันนี้กลางปี 65 ประเทศไม่เคยว่างวิกฤตประเทศถูกวิกฤตซ้ำซ้อนลูกแล้วลูกเล่าถาโถมก็ใส่แทบไม่พักให้หายใจไล่มาตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจจากวิกฤตซับไพรม์ที่สหรัฐวิกฤตหมาป่ากับลูกแกะที่หมูเขากำลังจะหามแต่พลเอกประยุทธ์ดันเป็นคานเข้าไปสอดขณะที่ยุโรปสหรัฐกำลังเดียวกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์จะลงตัวพลเอกประยุทธ์ก็เข้าไปควบคุมอำนาจบริหารประเทศทำให้แผนการใช้ไทยเป็นฐานของเขาพังหมด ยุโรปสหรัฐแค้นถึงขั้นประกาศห้ามคบค้าสมาคมกับไทยนายกประยุทธ์ถูกห้ามเหยียบอเมริกาแล้วขบวนการชีสเค้กในรูปแบบคนรุ่นใหม่ชังชาติชังสถาบันก็ถูกระดมปลุกปั่นชักใยก่อจลาจลหวังล้มรัฐบาลและลามไปสู่มุ่งล้มสถาบัน นายกฟันฝ่าทั้งปัญหาเศรษฐกิจการเงินทั้งการกีดกันสินค้าส่งออกด้วยอ้างเงื่อนไขต่างๆทั้งปลุกปั่นชักใยรุ่นใหม่3นิ้วสร้างสถานการณ์แล้วปั่นข่าวเป็นโลกหลอมไทย ทศกัณฐ์ว่า10หน้า10มือแต่นายกหน้าเดียวเพียง2มือแต่ต้องทำงานเหมือนมี100มือพอจะคลายโควิด -19 โรคล้างโลกก็มาทั้งโลกรวมทั้งไทยต่างติดกับกับดักโควิดชนิดเจียนอยู่เจียนไป 2-3 ปีพอจะถอนหายใจได้สงครามรัสเซียยูเครนก็ระเบิดตูมนี่พูดกันตรงๆนะ ในรอบ 8 ปีที่ผ่าน ถ้าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนำบริหาร หากแต่เป็นตระกูลโกงบริหารแล้วก็ไม่รู้จะชิบหายตายโหงตายห่า หรือประเทศชาติจะล่มจมกันไปขนาดไหนแล้วก็ไม่รู้ แค่นึกก็ยังเสียววูบ ขนาดตอนไข้หวัดนกระบาด ซึ่งรุนแรงไม่ถึง1 ใน 1 ล้านของโควิดระบาด แต่นั่นโคตรเง่ามันยังหาช่องแดกเล็กแดกน้อย แม้กระทั่งงบกระดาษเช็ดมือบนเครื่องบิน ถ้าเป็นยุคโควิด ที่ต้องใช้งบซื้อวัคซีนเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน โกงจำนำข้าว 6-7 แสนล้านนั่นจิ๊บจ้อยไปเลย เมื่อเทียบสิ่งที่จะเกิดจากผู้สืบสันดานโกง กับงบที่ต้องกู้มาเพื่อใช้เพื่อการนี้เป็นล้านล้านบาท ยูเครนรัสเซีย ไม่ใช่ต้นเหตุน้ำมันแพง แก๊งยุโรปสหรัฐนั่นแหละ รวมหัวกันนึกว่าจะรุมกินโต๊ะด้วยเกมคว่ำบาตรรัสเซียที่ไหนได้ คว่ำบาตรรัสเซีย รัสเซียกลับรวย เมื่อผนึกกับจีนอินเดีย แต่ฝ่ายที่คว่ำบาตรเขากลายเป็นเศรษฐีกำมะลอ ไม่มีข้าวไม่มีน้ำจะกิน ผลโลกพลอยระส่ำกันไปทั้งโลก เพราะไม่มีก๊าซไม่มีน้ำมัน ไม่มีอาหารตามไปด้วย ก็ได้แต่สุมหัวโอหัง อวดโลกทางข่าวสารไปวันๆในขณะที่พลเมืองแต่ละประเทศร่ำร่ำจะรุมแล่เนื้อเถือหนังแต่ละผู้นำอีโก้โลกตะวันตก ย้อนมาดูที่บ้านเราที่โอดโอยกันตอนนี้ ถ้าผมมีตังจะเหมาเรือบินสัก10 ลำ พาพวกชังชาติไปอยู่ยุโรปอเมริกา ไม่ถึง10 วัน ขี้เกียจจะรบเร้าขอกลับด้วยซ้ำ แค่เห็นแผ่นดินไทยวิบวิบตอนเรือบิน landing ที่สุวรรณภูมิ น้ำตาจะเหมือนเผาเต่า ด้วยดีใจ ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ขอเกิดขอตายอยู่ในแผ่นดินไทย ไม่มีแผ่นดินไหนในโลกน่าอยู่สุขสบาย อุดมสมบูรณ์เท่าแผ่นดินไทยอีกแล้ว ต่อให้ขี้เกียจขนาดไหน เป็นขอทานออนไลน์ วันเดียวก็ได้เป็นแสนเป็นล้าน เพราะคนไทยชอบอิจฉาคนรวย แต่มีน้ำใจกับใครๆที่ลำบาก ผมถึงบอกเมื่อวาน ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่บังเอิญ ทุกอย่างถูกจัดสรรโดยกรรม คือเหตุปัจจัยเป็นตัวกำหนด จงสร้างเหตุคือกระทำปัจจุบันให้ดี จะเป็นตัวเสริมผลจากอดีตที่จะผลิบานในอนาคต เป็นผลที่ออกมาสมบูรณ์ สมบูรณ์นั้นคือชาติบ้านเมืองประชาชนสมบูรณ์สุข และสมบูรณ์สุข นั่นคือสมบูรณ์ใจของนายก ส่วนจะได้รับเลือกเป็นต่ออีกสมัยหรือไม่นั้น ไม่เกี่ยวบุญวาสนาของนายก มันเป็นบุญกรรมของสังคมชาติมากกว่านะครับ คอลัมน์คนปลายซอยจากเปลวสีเงินครับคุณผู้ชมครับ นะฮะก็มาทิ้งท้ายนะแล้วก็ฝากข้อคิดคำคมนะเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมด้วย
ใช่ครับ
นะครับ